โย่สวัสดีครับก็มาพบกับผมกับเป็นอาราบีนะครับ วันนี้นะครับเป็นโปรเจกต์พิเศษในชีวิตผมมากเลยนะ ทุกคนเคยเล่นบอร์ดเกมในสมัยเด็กๆกันไหมครับ ผมรู้สึกว่า มันน่าจะเอามาแบบปรับแต่งหรือว่า up level กันได้เนอะในท้องตลาดเนี่ยบอร์ดเกมมันมีราคาแพงมากนะครับ ผมก็เลยเอามาทำเล่นเองซะเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาที่ทำออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะแล้วก็ไปดูทีมงานใหม่ของผมด้วย โอเค ไปดูกัน อ่าโอเค ทุกคนเป็นไง ตอนนี้จะไปทำอะไรกันเอ่ย
ไปซื้อของครับผม
อ่าพอดี อ่า อี พี นี้เราก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับว่าก่อนที่มันจะเป็นบอร์ดเกมออกมาได้เนี่ย มันจะต้องทำอะไรกันบ้างเนอะอันนี้เป็นขั้นตอนที่เรามาทำอุปกรณ์บอร์ดเกมแล้วเนอะใช่ไหม
ก่อนอื่นเลยนะก่อนอื่นเลยนะพี่ มันก็ต้องเตรียมตัวก่อน
เออ มันต้องเตรียมตัวก่อน
ไม่ใช่ว่ามาถ่ายวันนี้ก็ซื้อแม่งวันนี้
ใช่ ก็จริง ๆ นะ
แล้วเราถ่ายวันไหน
เราเราทำมาหลายวันแล้วเรา
เราถ่ายวันไหนเนี่ยพี่
ฮะ
เราถ่ายวันไหน
เราถ่ายวันวันเสาร์
เราไม่ได้ถ่ายวันนี้เหรอ
เราถ่ายวันนี้ดิ
แล้วเราซื้อของวันไหน
เราซื้อของวันนี้
เราเตรียมพร้อมมากเลย
เออ โคตรเตรียมพร้อม <laughs> แต่ถือว่าเขาเรียกว่าไงนะ อย่างน้อยรีบทำก็ยังดีกว่าเนาะ
อ่า
จะได้แบบมีเวลาคิดเยอะไม่งั้นต้องมานั่งคิดอีกว่าต้องทำอะไรอีกเนาะ อันนี้เราทำทำคิดเลยทำเลยไง มันก็จะเสียเวลาหน่อย
เขาบอกเลยนะว่าการทำงานโดยไม่มีการวางแผน
<laughs> เป็นสิ่งไม่ดีนะครับน้องๆหนูๆเราก็อย่าทำตามเนอะ
อ่ะเราต้องทำตามเลยพี่
อ่า
คนจะได้มีความกล้าในการเริ่มทำไง
<laughs>
ตื่นมาตอนเช้าอยู่ๆมีคนโทรหาเฮ้ยทำบอร์ดเกมกันดีกว่าได้ฮะ
เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูหน้านะครับ ว่าใครมันเป็นตัวต้นคิดนะครับทุกคนนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยว่า เอ้ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะไปซื้ออะไรกันนะครับ อ๋อนี่ไง
เอาฟิวเจอร์บอร์ดครับ
ฟิวเจอร์บอร์ดครับ อ๋อนี่ไง มา
เออที่ไหนก็ได้
เอาคัตเตอร์มาก็ได้คัตเตอร์มาก็ดี
ไกลไปทำอะไรตัดไม่ดี
ใช่ ใช้คัตเตอร์น่าจะดีกว่าใช่ไหม และนี่ก็คือทีมงานใหม่ของผมนะครับ น้องๆ หันก็หากล้องหน่อย <laughs> อ้าว ขึ้นชื่อให้ด้วยนะ คนตัดอ่ะ ขึ้นชื่อให้ด้วยนะ เนี่ยยังโสดอยู่นะ จีบได้ <laughs> เนี่ย มา มาดูกันว่า ที่เราทำเนี่ยทำอะไรกันอยู่นะ อ่า นี่ก็เป็นบอร์ดเกมนะครับทุกคนเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
อันนี้ก็เป็นบอร์ดในการเล่นกันนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ อันนี้ก็เป็น item นะครับทุกคน เข้ามาดูใกล้ๆเลย เข้ามาดูใกล้ๆ
และนี่คืออะไรครับ คนกินแรง
โอ้นี่นี่ผมก็วาดนะ อันนี้ผมก็วาดเองนะ บอกผมกินแรงอ่า สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะ ว่าเราจะทำอะไรกันโอเคไป
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充
สวัสดีครับผมนี่ก็อยู่ในคลิปอธิบายวิธีเล่นบอร์ดเกมนะครับผม
ครับผม
มึงไม่สวัสดีหน่อยเหรอ
อะไรกัน
<laughs>
เดี๋ยวกับผมเดือเองครับ
สวัสดีครับผม วันนี้ที่จะเป็นคลิปมาสอนเล่นเกมบอร์ดเกมนะผมที่พวกเราสร้างกันขึ้นมาเองนะครับ
ครับผม
โอเคครับ โดยเกมนี้จะมีผู้เล่นอยู่ทั้งหมดสี่คนนะครับผม โดยทั้งสี่คน โดยวิธีการชนะนี้ก็คือเราจะต้องจัดการกับผู้เล่นคนอื่นทั้งหมด และเราจะต้องเป็นผู้เหลือรอดเพียงคนเดียว หรือก็คือ Battle Royale นั่นเองครับผม พี่เดือเคยเล่นใช่ไหมครับพี่
เคยเล่นนะครับ
ไม่เคยอะพี่
เคยเล่นสิครับ
ก็คือ เอ้าต่อมาก็คือ
โอ้แต่
โดยผู้เล่นทั้งหมด ผู้เล่นทั้งสี่คนนั้นจะมีคนละ โดยจะมีพลังชีวิตอยู่ที่ทั้งหมด สามสิบ นะครับผม แล้วเราต้องไปเก็บอาวุธตามแมป แล้วหลังจากนั้นก็โจมตีศัตรูไปเรื่อยๆจนกว่าพลังชีวิตของศัตรูจะเหลือศูนย์ และเราก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ เล่นง่ายใช่ไหมครับพี่
เล่นง่ายมากเลยครับ
อ่ะผมต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องอาวุธและไอเทมต่างๆที่มีอยู่ภายในเกมกันนะครับ โดยอาวุธจะมีทั้งหมดสามระดับนะครับผม ก็คือไปเหยียบกล่องสีแดงก็จะได้ทอยเพื่อสุ่มอาวุธ โดยอาวุธจะมีทั้งหมดสามระดับ โดยอาวุธชิ้นแรกครับ ทอยได้สองถึงสี่ เป็นอาวุธระดับหนึ่งดาว อาวุธคือหอก มีพลัง damage อยู่ที่สิบสี่ และระยะโจมตีอยู่ที่สามช่อง อาวุธชิ้นที่สอง ทอยได้ห้าถึงเจ็ด อาวุธก็คือธนู มีพลังโจมตีอยู่ที่สิบ ระยะก็คือหกช่อง
และอาวุธที่สามขวาน damage ยี่สิบระยะสองต้องทอยให้ได้แปดถึงเก้าเป็นอาวุธระดับสองดาว อาวุธที่สี่เป็นคทานะครับ damage สิบหกระยะหกต้องทอยให้ได้สิบถึงสิบเอ็ดเป็นอาวุธระดับสองดาวนะครับ
และสุดท้ายนี้คือเป็นดาบลูก จี เอ็ม นะครับ ถ้าเกิดทอยได้สิบสองแต้ม จะได้อาวุธที่มีพลังโจมตีสามสิบ ซึ่งก็คือทีเดียวตายไปเลยนะครับผม ระยะโจมตีอยู่ที่แปด คือเป็นอาวุธลูกรัก จี เอ็ม ก็ว่าได้ครับทีนี้ ต่อไปก็คือถ้าไปเหยียบที่กล่องสีน้ำเงิน เราก็จะได้เป็นไอเทมเสริมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า ก็จะเป็นมีทั้งหมดสามระดับเหมือนกับอาวุธเลยครับผม โดยก็คือถ้าทอยได้สองถึงสี่ก็จะได้เป็นยาเพิ่มเลือดนะครับผม ถ้าทอยได้ห้าถึงเจ็ดก็จะได้เป็นทอยลูกเต๋าเพิ่มอีกหนึ่งลูก
และถ้าทอยได้แปดถึงเก้านะครับ จะได้เป็นระเบิด และถ้าทอยได้สิบถึงสิบเอ็ดจะเป็นคัมภีร์นะครับ ที่เอาไว้ปิดกั้นทางเดิน
และสุดท้ายนี้ก็จะเป็นโล่ครับผม เราจะต้องทอยได้สิบสอง โล่นี้จะสามารถบล็อก damage ได้ครึ่งหนึ่งที่เราจะได้รับนะครับผม ส่วนเรื่องการเดินของตัวละครนั้น เราจะทอยลูกเต๋าสองลูก แล้วเราจะเดินตามแต้มที่เราได้จากการทอยนั้น โดยเราจะสามารถเดินไปข้างหน้าทางซ้ายทางขวาก็ได้ แต่เราจะไม่สามารถเดินถอยหลังได้ หากเราจะต้องเดิน หากเราต้องการที่จะเดินไปในช่องที่อยู่ข้างหลัง เราจะต้องเดินวนเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ และเราจะไม่สามารถเดินผ่านทะลุแม่น้ำได้ โดยในแมปจะมีน้ำอยู่
และผู้เล่นไม่สามารถเดินข้ามกำแพงหรือว่าแม่น้ำได้นะครับ ผู้เล่นไม่สามารถเดินเป็นแนวเฉียงได้ ผู้เล่นเดินได้แค่เป็นแนวบวกของตัวละคร
โดยที่ถ้าตัวละครของเรานั้นไปหยุดและมีศัตรูอยู่ในระยะที่อาวุธโจมตีของเราสวมใส่อยู่ ศัตรูก็จะถูกโจมตีในอัตโนมัติเมื่อเราหยุดอยู่ที่กับอยู่กับที่
และการใช้ไอเทมเสริมนะครับ ผู้เล่นสามารถเลือกใช้ระหว่างเริ่ม turn ของผู้เล่น หรือว่าหลังจบ turn ก็ได้นะครับ โดยไอเทมนั้นเมื่อใช้แล้วจะหมดไปไม่เหมือนกับอาวุธ
โดยที่เราสามารถไปเปลี่ยนไอเทมได้นะครับผมเมื่อเราอยากจะเปลี่ยนไอเทมโดยเราจะต้องไปยืนอยู่ในกล่องสีแดงซ้ำใน turn ต่อไปนะครับผู้เปลี่ยนไอเทม ต่อมาก็คือเป็นช่องพิเศษสำหรับที่จะมีอยู่ที่กลาง map เป็นบ้านนะครับ โดยผู้เล่นจะสามารถเข้าไปยืนแช่อยู่ในบ้านเพื่อเปลี่ยนอาวุธได้เรื่อยๆนะครับผมโดยจะเปลี่ยนได้ turn ละหนึ่งครั้งนะครับ โดยที่ผู้เล่นจากด้านนอกของบ้านจะไม่สามารถโจมตีเข้ามาด้านในได้ แต่ผู้เล่นที่อยู่ด้านในจะยังสามารถโจมตีเข้าออกไปยังด้านนอกได้อยู่ โดยวิธีที่เราจะสามารถชนะศัตรูทั้งหมดได้นั้น เราจะเราจะต้องโจมตีศัตรูจนกว่าจะตาย หรือว่าแพ้ไป โดยศัตรูและเราจะมีพลังชีวิตเท่ากันอยู่ที่คนละสามสิบ ครับผมเกมที่หนึ่งนะครับผมเกมที่หนึ่งจะตาที่แรกคนแรกที่เล่นคือพี่เป้พี่มอสผมแล้วก็พี่เดือนะครับ
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่เป้เล่นนะครับไม่มีลูกเต๋าทอยก็ใช้มือถือทอยนะครับ
อ่ะมา ลุงกิ้งลุงกิ้งแปดเลยเหรอโอ้โหเกินไป
แปดนะครับผมอ่าหนึ่งเธอแรกแปดนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเออ
ได้เก็บอาวุธนะครับผม
เอออาวุธอาวุธ
อ่าทอยอาวุธนะครับได้อาวุธอะไรเอ่ย สี่นะครับผมสี่ได้ยานะครับ
สี่ อาวุธดิ
อาวุธอ๋ออาวุธได้หอกนี่หว่าโอ้ยขอโทษครับ จี เอ็ม พูดผิด
ขอตี จี เอ็ม ทีนึงได้ไหมครับทุกคน
นิดนิดนิดหน่อยอ่ะตามพี่มอสนะครับผมเริ่มนะครับทอยเต๋า
อ่าครับ อ่าผมตามผมนะครับอ่า
สิบเอ็ดนะครับผม
เจ็ดนะครับโอ้โหเยอะมากเลย
เดินสนุกโครงกระดูกครับผม คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ
โอ้ยากมากเลยครับ เก้าสิบสิบเอ็ด
โอ้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จคนเราจะอยู่ที่นั่นนะครับทอยอาวุธครับผม
ใหญ่
อ่าครับได้สี่นะครับอาวุธสี่แล้วก็ยังเป็นหอกสมิงอยู่ดีนะครับผม
ตาจะค่อย
อ่าตามผมนะครับทอยได้ ห้านะครับผมห้าห้าของผมนี้นั้น จะ นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมเก็บไอเทมก่อนนะครับผม ให้ดูตรงนี้นะครับ
สิบแล้วเหรอ
ตรงนี้นะครับตรงนี้ห้าไอเทมผมได้ สองนะครับผมโอ้ได้ potion เลือดได้อย่างน้อย
น้อยก็ยังดี
ครับผมตาพี่เดือนะครับทอยนะครับผมได้เท่าไหร่ครับ
ตาผม
โอ้ย
สี่นะครับผมโอ้
สิบ
โห
เดินไปไหนดี
แล้วถ้ามันได้ item สิบนี่คุณร้องเลยเนี่ย
หนึ่ง สี่ห้า
โอ้โหคิดจะมาตัวเปล่ามากระทบไหล่กอบลินนะ
มาเดินเล่นมาเดินเล่น
สายบุกที่เบ่ง
คือเห็นกอบลินอย่างนี้มีไม้บอง
เฮ้ยต่อไปตาเฮีย
ตามพี่เป้เลยครับ ได้เท่าไหร่ครับผมเจ็ดนะครับผม โอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด
ผมนึกว่าจะข้ามมาอีกคนซะแล้ว
เอาละครับ
ครับผมตาพี่มอส
ครับครับ
ปล่อยเสาผม ไปแล้วผมโอ้โห
ทำไมมันไม่มันไม่ได้ตอนที่ได้อาวุธบ้างวะ เยอะๆเนี่ย
ไม่รู้เลยว่าจะเดินไปไหนเยอะเกิน
เจ็ด โอ้โหกอบลินถูกแทงออกแล้ว
เอาผม
ทุกวันทุกวัน เลือดผมก็จะเหลือสิบหกนะครับผมว่าออกมี damage สิบสี่
แป๊บเดียวก็
โอ้โห
ตาพี่ก็ปิดนะครับ
อ่าผมครับจังหวะนี้ เด็กนะครับผม ดูนับหน่อยครับ หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดอืมไม่ได้เลย
คิดหนักมากเลย
ต้องวิ่งหนีแล้วก็แบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข้ามหัวได้เหรอครับ
เฮ้ยข้ามไม่ได้
ข้ามหัวได้
หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้โหไม่ไหวอย่างนี้หนีอย่างเดียว หนีก่อนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับหนีมาก่อนครับยังไม่เดี๋ยวผมจะขอใช้ potion ด้วยนะครับผม potion ของผมนี่นะครับเป็นฟื้นฟูพลังชีวิตสิบนะครับผมผมก็จะมีพลังชีวิตอยู่ที่ยี่สิบหกนะครับผม
อีกทีเดียวก็โดน
ยังไม่ตาย
เฮ้ยอันนี้สิบสี่เองดีกว่า
ครับผม
ไปตาม
ที่เหลือครับจัดแล้วผมทอยเสา
ไปเดินไง
ได้ทั้งหมดสองนะครับผม
เป็นการเดินที่ยาวนานมาก
เดินมาไกล หนึ่ง สอง
อู้บิวบิวบิว
ตาไม่เป็นใจอยู่ไหนเนี่ย
ช่างมันนะครับวางไปเลย
เสน่ห์ของบอร์ดเกม
บอร์ดเกมพร้อมมาพร้อมกับแรงลม
สี่นะ
หนึ่งสองสามสี่
ด้วยอะไรครับโจมตี
ตอกเสมอออกกำลังสิบสี่
หมิงสิบ
เหลือสิบหก
พี่มอสเหลือสิบหกนะครับผม
ใช่ใช่เหรอครับใช่ใช่ผมเหรอ
คุณคือใครอ่ะ เอานี่มันพี่เดือดนี่หว่าโอ้โห จีเอ็มมั่วจีเอ็ม
เอาที่เอ็มไปเก็บที
เป็นเสน่ห์ของบอร์ดเกมครับ
อ่ะต่อต่อต่อ
ตาใครครับเนี่ย
ตาตาผม
ครับผมพี่มอส เจ็ดนะครับผม
เจ็ดนะครับ อย่างนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เก็บอาวุธนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยตบได้ตบได้
ผมเลือกผมเลือกตีดีกว่าครับ
คุณจะเลือกโจมตีผมอ่ะ
เออผมเลือกตี
เออตีดีกว่าตีดีกว่า
ได้ได้ได้โอ้โหผมเลือกตีอยู่แล้ว
เขาไม่น่าสงสารดูหน้าเขาซะก่อน
ไม่ชอบสีเขียว
ดูหน้าผมก็ได้
เอาเลยครับตีครับ
ครับผมด้วยอะไรนะ
ออกสมิงครับ
หอกสมิง
เราเราเป็นผู้กล้าเนี่ยมันเป็นเราต้องฆ่ากอบลินเนี่ย
damage สิบสี่
หน้าตาผมไม่ค่อยเหมือนพี่ก้าเท่าไหร่
เพื่อผมก็จะเหลือสิบสองนะครับผมถ้าผมมีเลือดยี่สิบประมาณนะครับ
ครับ จบ
ครับ
ตาตาผมนะครับผม
อาชีพเลย
เรียบร้อยครับผมไม่มีหนทางรอดชีวิต วิ่งหนีอย่างเดียวครับความพยายามสิบนะครับผมหนีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้โหสิ
เฮ้ย
ผมมีอาวุธใช้กับเขาแล้ว ขอทอยอาวุธหน่อยขอของดีเอ็กคาลิเบอร์
โอ้โห
สี่โอ้โหหอกสมิงไม่มี
ไม่มีครับหมดสต็อกหมดสต็อกครับหมดสต็อก
มันจะต้องเอานี่ไปเลย
ทอยใหม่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 ครับ
อ่ะทำไปได้
อ่าโอ้โหใจคอไม่จะถือมือเปล่าขอทอยใหม่
โอ้หมดหมดสต็อก
โอเคครับผมจะไม่ถืออาวุธผมจะใช้ไม้บอล
ไม่เอา
ครับผมใช้แค่ดูอาวุธที่แบบเกรดเดียวกันนะผมเป็นอาวุธเกรดเดียวกันอาวุธสามดาวนะครับ
ดาวเดียว
เฮ้ยเอาดาวเดียวแล้วสามแล้วสามดาวคือ
ก็โกงอีกแล้ว
โอ้โหสามดาววันนี้
อะไร โอ้ พูดให้มันเท่ไว้ก่อน
จีเอ็มโคตรตลอดเลย อ่ะตานะเดือน
ได้เวลาเดินฮะ
หก
โอ้ไป หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกครับ ไปไปอาวุธ
ได้ ได้เก็บอาวุธเอาอาวุธกันดีกว่า
โอ้
โอ้ยธนู
อุ้ย
ครับ
ครับผม
กดตัด
มาต่อไปกับพี่นะ
ตาพี่เป้นะครับได้เท่าไหร่ครับ สองนะครับผมโอ้โหไม่เข้าพวกไม่เข้ากลุ่ม
ในการ ในการเดินทาง
ตาพี่มอสนะครับผม
นะครับ
อะไรครับผมตาพี่มอสเดินนะครับ สี่นะครับ
สี่นะครับโอ้โหไปไหนไกลไม่ได้ ไปไหนไกลไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ต้องไปครับโอ้โหหนึ่งสองสามสี่วิ่งมาเลยครับไม่ค่อยชอบสีทอง
อ๋อแทงด้วยนะครับออก damage สิบสี่
สิบสี่สิบสี่เหลือสองเหลือสอง
โอ้โหจากสิบหกเหลือสองนะครับผม
โอ้ยยังไม่ตาย
นี่เรียกได้ว่ากัดฟันกรอดกัดฟันกรอดกัดฟันยางเอาไว้ไม่ยอมล้มง่ายๆแล้วตาผมนะครับผมขอทอยเต๋าเดินห้านะครับผม
อ่ะอ่ะต่อต่อต่อเลยต่อ
ผมจะบอกว่าผมเดินเข้าบ้านหนึ่งสองสาม
จะลงจะลงเปล่าจะลงเปล่า
ไม่ได้ผมเมื่อกี้ใช่ไหมครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าครับผมว่าผมใช้อาวุธที่เรียกว่า
ธนู
ธนูที่มีระยะยิงถึงหกนะครับผมคุณกระดูกคุณทำอะไรกับผมเอาไว้ครับ
เอ้าตรงนี้ก็มีนะครับ
ผมยิงคุณอยู่แล้วผมผมไม่ชอบที่หน้ากระดูก อะไรผมพี่มอสที่เลือด
อ๋อไม่ไม่ยิงพี่อ่ะ
ยิงพี่มอสนะครับผม พี่มอสโดน damage ไปสิบนะผมมัธนูทำ damage ไปสิบ
เออสิบก็เหลือยี่สิบ
ยี่สิบนะครับผม
ไปต่อเลยเดือ
คุณเดีย
คุณเดือไปเลย
มา เราเราต้องเดินหนีแล้วเก้า
เก้า
ไป หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ้าวโดนกระดูกโดน
เรียก ขอขอถามจากใจครับว่านั่นเรียกเดินหนีนั่นเรียกเดินเข้าครับไม่ใช่เรียกเดินหนี
สิบ คุณกระดูกโดนสิบแล้วครับผม
ตอนแรกจะหนีนะลืมไปว่าเขาเขาตีผมอะ
ครับผมพี่มอสโดนอีกสิบแล้วครับผม โอ้โหเลื่อนเหลือแค่สิบเท่านั้นนะครับไอ้ตอน
เฮ้ยไม่มีใครตีพี่บ้างเลยวะ
ตอนนี้คุณเลื่อนน้อยกับผมแล้วนะครับคุณพี่มอสคุณกระดูกครับ
สาม
สามครับผม
หนึ่งสองสามไปก๊อปลี่โดนไป
เข้ามาในบ้านด้วยอะไร
ก๊อปลี่สิบสี่
หอกสมิงหอกสมิงโอ้ผมก็ตายเลยครับอย่างนี้โอ้โห
ไม่ไม่ค่อยเป็นคนชอบกอบลิน
โอ้โหกอบลินตายก่อน มันไม่มีแล้วชัยชนะของเรากอบลินนี่คือความพ่ายแพ้
ตามผมนะครับปุ๊บ เก้า
เก้าครับผม
เก้า เจ็ดแปดเก้าเอาละครับคุณทำอะไรกับผมไหมครับ
เรียบร้อย น่าจะเสร็จแล้วแหละ
เอาเลยครับคุณโอ้โห
เฮ้ยเหลือเราสองคนแล้วนะ
เหลือเราสองคนแล้ว
มาตัวตาพี่นะ โอ้
เจ็ด
เจ็ด หนึ่งสอง
นั่นมันน้ำครับโอ้โหป๋อมแปม
นั่นนั่นนั่นน้ำครับตกตกตกแล้ว
หนึ่งสอง สี่ห้า หกเจ็ด
โอ้โห เลือดเหลือเท่าไหร่ครับ
สิบครับ
สิบและตกแทงด้วยหอกสมิงครับผมก็เท่ากับว่าสิ้นชีวาวายครับผม
อ้าวตกลงผมชนะอ้อย
ตาย
เออผมชนะแล้วนี่
ตายแล้วผม
หมดนะ
เรียกได้ว่าศูนย์ damage นะครับผมวันนี้ perfect ครับ
I am a winner
ยอด perfect แล้วครับผม
ไม่น้องเขาไม่ตีผมเขาเหมือนกับเขากลัวไงกลัวผมแบบนอกรอบแบบจับดักตีอย่างเงี้ยเออ
เอาผมก็จบไปกับเกมที่หนึ่งนะครับผม
เกมที่หนึ่งนะครับผม
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปต่ออันเกมที่สองนะ ไปตัด ชก